สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ CHANNEL นะครับวันนี้อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ปลาก็ไม่มีให้ตากด้วยนะครับผมก็เลยลงสวนนะครับผมสวนน้อยร้อยอย่างกับจ๊ะเอ๋วันนี้จะมาเตรียมดินในการปลูกนะครับต้นไม้ให้งามๆกันครับไปดูกันเลยนะครับ ครับคลิปนี้เรามาเตรียมดินกันนะครับผมเราก็จะใช้ใบกัมปูเนี่ย 80% ใช้ดินแค่ประมาณ 20% นะครับผม แล้วก็ใส่ ปุ๋ยนะครับเป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนนะครับธรรมชาตินะครับทำให้ต้นไม้งามนะครับไม่ต้องใส่อะไรมากนะเพราะว่าใบกัมปูเนี่ยเขามีสารอาหารที่ดีและมีประโยชน์กับต้นไม้ของเรานะครับ ผมก็จะแยกนะครับง้าวกวนอูนะครับออกมาเป็นต้นๆนะครับผม นะครับแยกกระถางนะครับผม กับแบบต้นนี้นะครับผม นี่ก็แยกไปแล้วเนาะเดี๋ยวจะแยกอีกนะครับผม นี่เลยที่เราแยกออกมานะครับเป็นง้าวกวนอูนะครับผมที่เราจะแยกวันนี้นะครับแล้วก็มีลูกไม้สวยๆนะครับผมพร้อมกับเปลี่ยนดินในกระถางนะครับของหนุมานออกศึกนะครับเพื่อที่จะให้น้องเขาโตแล้วก็งามกับดินที่เราเตรียมไว้นะครับ นี่นะครับคลุกเข้าส่วนผสมเข้ากันแล้วเราก็ นำดินลงกระถางปลูกกันได้เลยละครับ ง่ายๆนะครับผมสูตรการหมักนะครับ ด้วยใบก้ามปูนะครับมูลไส้เดือนก็ใส่ประมาณ 10% 20% นะครับไม่เกินนี้นะครับผม ท้ายคลิปนะครับ มาดูนะครับมีบอนสีสวยๆนะครับเบบีเบบีนะครับอยู่ในตู้จ๊ะเอ๋นะ สนใจทัก Facebook สุรชัยมนวังมาเลยนะครับ ศิลาหุ้มทองนะครับแค่200นะครับ50 บาทนะครับ250 บาท ศิลาหุ้มทอง สวยมากครับผม250 บาทค่าจะส่งมาเหมาไปเลยครับ ค่าจะส่งมาเหมา50 บาท ขุนไกรก็สวยนะครับนี่คือขุนไกรครับผม ศิลาหุ้มทองขุนไกรนะครับ250 บาทนะครับผมค่าจะส่งมาเหมาไปเลย องค์หญิงอนัญญานะครับผม องค์หญิงอนัญญา นี่นะครับ250 บาทครับใครอยากได้องค์หญิงนะครับผม แล้วก็มาดูเทพพิทักษ์ครับผมเป็นไม้ฟอร์มกอที่ชอบ ประกวดกันเนาะสวยๆนะครับเทพพิทักษ์นะครับชื่อดีมากเลย250 บาทค่าจะส่งมาเหมาไปเลยครับผม ใครอยากเหมานะครับมาเลยครับผม นี่ใครอยากได้ดาวนะครับอยากได้ดาว250 บาทครับ ค่าจะส่งมาเหมาไปเลยนะครับ พันดาวนะครับผม พันดาว <laughs> เสียงอาจจะหอบๆเนาะคลิปนี้เป็นคลิปไม่นานนะครับผม ก็มาแบ่งปันวิธีการเตรียมดินกันง่ายๆนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตไปปลูกต่อละครับผม ปลูกต่อขยายพันธุ์ต่อนะครับผมนี่เป็น ม่านนางพิมพ์สวยๆครับผม <laughs> ขอบคุณที่รับชมนะครับทักทาย Facebook สุรชัยกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับที่มาดูคลิปจ๊ะเอ๋ CHANNEL จนจบคลิปนะครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้จ๊ะเอ๋ CHANNEL นะครับเป็นขวัญและกำลังใจนะครับสอบถามเพิ่มเติมข้อมูลได้นะครับ Facebook สุรชัยมนวังนะครับผมโชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วพบกับจ๊ะเอ๋ CHANNEL ในคลิปต่อไปสวัสดีครับแล้วพบกันนะครับ